พัฒนาธรรมท้าว สหัมบดีผู้เป็นใหญ่ อดีตชาติท่านเคยเป็นพราหมณ์ แล้วก็เป็นเพื่อนกับพระบรมบริษัทพระพุทธเจ้าของเรา ท่านเป็นพระอนาคามีด้วยเนี่ยเป็นพรหมพระอนาคามี ถ้าพรหมพระอนาคามีก็ต้องอยู่ชั้นสุทธาวาส ชั้นสูงสุดละ หลังจากนั้นก็บำเพ็ญก็จะสำเร็จพระอรหันต์ แต่ในชาติที่ท่านเกิดมาเป็นมนุษย์น่ะ พระเจ้าก็เป็นลูกชายของมหาเศรษฐีเหมือนกันเป็นพราหมณ์ แต่ท่านพระพุทธเจ้าครั้งแรกยังไม่สนใจพุทธศาสนา ต้องเป็นธรรมดา แต่ท่าน ท้าวมหาพรหมนี้ต้องการ ให้สิ่งที่ดีกับเพื่อน ชักจูง พูดหว่านล้อมยังไงก็ไม่ยอมเข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อน จน ท้าวมหาพรหมต้องเล่นแรงๆนะก็จะต้องมีมวยผมอย่างเงี้ยก็ต้องจับดึงเลย เป็นของสูงสุดว่างั้นนะ บรมโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเราก็ให้เพื่อนเราเล่นแรงเลย ต้องมีอะไรสำคัญละอย่างนั้นเพื่อนไม่เล่นแบบนี้ ก็เลยตามเพื่อนเข้าไปวัด ไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมแล้วก็เกิดศรัทธา บารมีเก่าพระองค์สร้างมามากแล้วก็ออกบวช ก็ชวนเพื่อนบวชด้วย ท่านท้าวมหาพรหมบวชไม่ได้ต้องดูแล บิดามารดาทั้งตาบอดอยู่ เลี้ยงดูอยู่ พระพุทธเจ้าเลยไปบวชพระองค์เดียว นี่เป็นที่มา ประวัติ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ธรรมะละเอียด ธรรมอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นที่เราเรียกว่า อิทัปปัจจยตา ในเรื่องของเหตุปัจจัย มีสิ่งนี้สิ่งนี้มีเป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็จึงเกิดขึ้น มีวิชาเป็นปัจจัย สังขารวิญญาณ นามรูปผัสสะ เวทนาตัณหา อุปาทานภพชาติ ชามรณะเกิดขึ้นมา ด้วยเหตุด้วยปัจจัย สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็จึงมี แต่เรายัง ไม่เข้าใจให้เป็นตัวเป็นตน เมื่อทำละเอียดอย่างนี้ พระเจ้าก็เลยทรงวางอุเบกขาอยู่เนี่ย ตอนนี้ท้าว มหาพรหมยงมาทูลรัตนาให้พระองค์ทรงเทศ สอน คงทรงเล็งด้วยญาณแล้วก็เลยเห็นว่า ท่านพระปัญจวัคคีย์มี กิเลสน้อยแล้วจะสามารถรู้เห็นได้ จึงเดินทางไปที่ เมืองพาราณสี นะไปเทศโปรด พระปัญจวัคคีย์นั่นเอง ที่ธรรมะละเอียดนี่คือแก่นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงรูปนามเป็นอนัตตา แม้จะมีพระสูตรใน พุทธฝ่ายเถรวาทมหายานก็ตามก็จะมีพระสูตรว่าด้วยความว่างอะไรเงี้ย แต่พระสิ่งเป็นความว่าง สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่คือรูปเราก็นึกรูปเป็นตัวเป็นตน แต่รูปนี้มันไม่ใช่เป็นตัวตนที่คงที่เกิดจากเหตุปัจจัยที่รวมกันเข้ามา เป็นเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็เหมือนกัน มีเหตุมีปัจจัย รวมมาถ้าเรากระจายออกไปแล้วมันจะไม่มีแล้วก็เป็นความว่าง จะเป็นตึกรามบ้านช่องที่เราสร้างขึ้นต้นไม้ภูเขา สรรพสิ่งหรือแม้แต่ความรู้สึก ที่เราได้ยินอยู่อย่างนี้คือวิญญาณ แต่ คำพูดหรือเสียงหมดไปก็ดับไปแล้ว ดับไป ทั้งรูปทั้งนาม แต่ว่า ใจ จิตที่ยังไม่รู้หรือจิตใจยังไม่รู้เนี่ยก็เลยไปยึดเอาเป็นตัวเป็นตนจริงๆเราจึงมาขโมยเอาธรรมชาติมาเป็นของเราซะ จึงเป็นปัญหา แล้วเราก็เลยหลงมันไปหลงรักไปสิ่งที่เราชอบใจ หลงชังในรูปที่เราไม่ชอบ ก็เลยเป็นเหตุให้ตัณหาเกิดขึ้นมา ความหลงเนี่ยตัณหาเกิดขึ้นมาก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมา นี่เราจะต้องมาฝึกและมาปฏิบัติ ที่เราจะมานั่งสมาธิกันอย่างนี้ เจริญสติ โดยมีศีลเป็นพื้นฐานเราก็คงเข้าใจในศีลห้าประการ ถ้าเรารักษาได้ดีแล้วก็ มีอานิสงส์เกิดความสุขเป็นสุคติ เกิดความเย็นจิตเย็นใจได้ แต่เราไป ทำให้ชีวิตมนุษย์มาแล้วเราไปขโมยของมาเราจะมานั่งสมาธิ นั่งได้ยากเกิดความหวาดระแวง เป็นกรรมว่ากัน ศีลนี้ยังสำคัญ พัฒนาสู่ความ มีสมาธิได้ นี่ถ้าเราฝึก สติสมาธิอย่างนี้ นะวันหนึ่งแล้วมันก็นิ่งได้ สงบ กายนี้ก็เบาลงแล้ว มือเท้าก็ค่อยหายไป อย่างอาตมาฝึกที่แรกๆรู้สึกนั่งไปมีสติเท้ามันค่อยๆหายไป เป็นความรู้สึกเนาะ แสดงว่าระบบประสาทที่เรารับรู้อยู่เนี่ย ถ้าเรา จิตเรามีสมาธิแล้วมันแยกกันมา มันรวมกันเข้ามา ในระดับหนึ่งแล้วก็ ไม่มีร่างกาย สงบนิ่งว่างเสียงทั้งหลายดับไปหมดในช่วงนั้น นิ่งลึกไป ที่มีความรู้ขึ้นมาเรานั่งอยู่ที่ไหนเนี่ย สัญญามันขาดไปแล้วเราเข้าไปสงบนิ่ง ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมาเรานั่งสมาธิอยู่ จิตที่ดิ่งลึกเข้าไปเป็นสมาธิ ควรแก่การงานที่จะฝึกทางด้านปัญญา อย่างที่จิตของเรามันหลงอยู่มีตัวเรามีของของเรา พระพุทธเจ้าก็สอนตรงๆบอกไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่ของของเรานะ สรรพสิ่งเป็นความว่างนะ แต่เราคิดว่าสรรพสิ่งนั้นนะ ให้เรานั้นเป็นของของเราก็ทุกข์ก็เลยเกิดขึ้นมา ไม่ว่าเราจะมีอะไรในโลกมีลาภมียศสรรเสริญสุขแล้ว ที่ทุกคนปรารถนานั่นแหละ แต่ทำไมทุกข์ในใจเราก็ยังมีนะ ใช่ไหม ยิ่งสิ่งภายนอกเนี่ย ที่ว่าโลกธรรมเสื่อมลาภยศนินทาทุกข์เกิดลำบากอีกแล้ว อย่างร่างกายนี่ก็เป็นทรัพย์เหมือนกัน มันแข็งแรงดี ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปใจเราก็ลำบาก ที่เรามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว เมื่อก่อนเราเป็นวัยเด็กๆเราจะนั่ง ไม่รู้จักปวดไม่รู้จักเมื่อยนะ เดินขึ้นภูเขาเดินขึ้นเดินลงก็ได้ บางทีเด็กๆก็ไม่เข้าใจทำไมคนแก่ เดินไปก็ร้องไปบ่นไปเจ็บเข่าเจ็บแข้งเจ็บขา เด็กก็นึกว่าเราเก่งไงกระโดดโลดเต้น <coughs> ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเรา เสื่อมขึ้นมาแล้วมันก็เป็นเหมือนเขาเหมือนกัน เนี่ยเป็นสังขาร แต่ความหลงก็นึกว่าเรานี่กับเขา เราต้องพิจารณา ด้วย จิตที่สงบ เกิดปัญญาแยกธาตุแยกขันธ์ เห็นรูปนาม เป็นความว่าง เราจะมีปัญญาอย่างนี้ได้สมาธิตั้งมั่นได้ มีศีล มีความเพียรพยายาม <coughs> เรียกว่า ความเพียรชอบ ถ้าอยู่ในหลักของพจน์ของธรรมโพธิปัจจยธรรม37ประการ ความเพียรชอบในอริยมรรคมีองค์8นั่นแหละ ก็ยังมาอยู่ในสัมมาประธาน4ต้องเพียรละ บาปอกุศลที่เกิดขึ้น เพียรไม่ให้ ต้องตัด กุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นมาที่เกิดขึ้นแล้วต้องละเลย ถ้าเรามีสติกันท่านเรามีสติมาฝึกเนี่ย ฝึกกัน เมื่อมีอารมณ์ที่ เป็นอกุศลขึ้นมาในจิตเป็นธรรมชาติต้องเข้าใจก่อนมันไม่ใช่เรานะ ความคิดแปลกๆแผลงๆอะไรมีในจิตใจคนเนี้ยไม่ใช่เรา มันคิดขึ้นมาปุ๊บวางเลย ตัดเลยนี่แหละว่าเพียรนะเราทำเพียร นี่กำจัดตัดออกไปซะก่อน อย่าให้มันปรุงแต่ง นี่คือความเพียรความเพียรที่ชอบ แล้วก็รู้อยู่อะไรเป็นบาปเราก็ ไม่ให้เกิดเลยเกิดกันละ การกระทำอย่างนี้ก็เรียกว่าเรากำลังเดินอยู่ในมรรคมีองค์8เหมือนกัน มันแยกกันละเอียดก็เรียกว่าเป็นสัมมาประธานสี่ การประหาร กิเลสหรือว่าทำความเพียรให้เรามีสติให้ดีเนี่ยอย่างเรามาปฏิบัติกัน9 วันเราก็จะเริ่มสติได้ดี พูดน้อย นอนน้อยตื่นน้อยเอาตั้งใจจริงๆนะเงียบเลยทั้งจะอยู่ด้วยกัน ทั้ง80นะ คนนะเราก็เงียบเหมือนอยู่คนเดียว ทานอาหารแล้วก็ไม่พูดกันอีกตั้งสติ เคี้ยวอาหารกลืนอาหารไปมีสติหมดค่อยๆฝึก มันจะภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆนะพุทโธพุทโธก็ได้ไม่ต้องรีบร้อนฉันไป รับประทานอาหารแบบมีสติ แล้วก็ไม่พูด ต่างคนต่างช่วยกัน เมื่อเราไม่พูด เราพูดน้อยจริงๆแล้วก็ มีสติต่อเนื่อง เมื่อเรากลับไปแล้วก็จะเอาการฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้แหละไปทำต่อ อาจจะไม่ได้ 100% นะก็อาจจะเหลือ 50% ก็ยังดี ในระหว่างชีวิตประจำวันของเรา เพื่อหาเลี้ยง ชีวิตเนี่ยก็พิจารณาว่า เราก็ต้องมีการงานต้องแสวงหาปัจจัยสี่เพื่ออะไรเพื่อร่างกายนี้เนี่ย มันเป็นก้อนทุกข์ จะได้บรรเทาทุกข์ลงไป ก็จะได้มีเวลามีโอกาสที่ปฏิบัติ นั้นเราต้องพยายามปฏิบัติก่อนร่างกายนี้มันจะพัง ยังไงมันต้องพังแน่นอน นะ มันเสื่อมเราก็พิจารณา ก็ทำความเพียรทำกุศลที่เรามีอยู่แล้วรักษากุศลไว้ เพียรพยายาม จนว่าเป็นอัตโนมัติ เมื่อเราทำอย่างนี้ถ้าเกิดเราก็เห็นทุกข์นั่นแหละ นะในอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ความไม่สบายกายไม่สบายใจความคับแค้นใจความพลัดพรากจากของรักของชอบใจความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเป็นทุกข์อริยสัจเป็นความจริงอันประเสริฐ แต่เมื่อยังมีตัวเราอยู่ก็เราเป็นคนทุกข์ ถ้าพิจารณาก็ไปถึง หลักแห่งธรรมได้ก็เห็นว่า มันเป็นสภาวะเท่านั้น ถ้าไม่มี อวิชชาตัณหาอุปาทานทุกข์มันก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นไอ้ทุกข์ที่เกิดขึ้นได้นะมันยังไม่ได้มี เป็นใครเลยมีเหตุ ขึ้นมาทุกข์ก็เกิด หมดเหตุหมดปัจจัยทุกข์นั้นก็ดับไป แต่ว่ามันจะมีเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นบ่อยๆเพราะมีตัวตนบ่อยๆทุกข์ก็เลยต้องเกิดอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าก็บอกงั้นเราก็ต้องมาปฏิบัติซิ เดินในศีลสมาธิปัญญา ละอุปาทานละตัวละตนได้ทีละน้อยความทุกข์มันก็น้อยลง เพราะทุกข์มีขึ้นมาเพราะเกิดความยึดมั่นถือมั่น แล้วมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยถ้าเรายังมีความอยากอยู่ นะ ตัณหาอยู่มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเลยไม่จบ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามละ โดยเดินศีลสมาธิปัญญาพวกเราจึงโชคดีว่าการปฏิบัติจะพัฒนาจิตขึ้นไปตามระดับ จาก มนุษย์ที่มีศีลธรรม เมื่อก่อนเราจะไม่มีศีลธรรมไม่รู้จักตอนนี้เรามีศีลธรรมแล้ว เราก็มาฝึกสติธรรมสมาธิธรรม สร้างความดีจิตใจก็เบิกบาน เบิกบานผ่องใส เราไม่ทำการของของใครไม่เพ่งเล็งทรัพย์คนอื่นมาเป็นของเราของเราก็ยังเสียสละ ฉะนั้นข้อคุณธรรมของศีลเราก็สมบูรณ์ ทุกข้อเลย สิ่งที่เราทำได้ เมื่อเรามาเดินมรรค ละกิเลสได้ใจว่าง เราจะเห็น คุณประโยชน์ของใจที่ว่าง ที่บริสุทธิ์ เราก็มีปัญญาอยากถึงจะว่างบริสุทธิ์อย่างนี้ก็ไม่ใช่ใจของเรานะ เพราะถ้าเราไปยึดเอาว่า ใจบริสุทธิ์นี้เป็นเราก็เกิดอวิชชาตัณหาละละเอียดขึ้นมาอีก พระพุทธเจ้าก็สอนว่าตถาคต มีความรู้ความเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าไม่ยึดในความรู้นั้น สักแต่ว่ารู้ ทีแรกเราก็จะยึดได้ เรามีสมาธิ เรามีปัญญา เราได้มรรคได้ผล แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรก็เป็นความว่าง นั่นเอง โลกก็เป็นความว่างความว่างไม่มี ความว่างก็มีอยู่ในโลก เพราะว่าไม่มีโลกที่แท้จริงเป็นความว่างทั้งหมดสิ่งที่เราเห็นเป็นตัวตนนี้เกิดจาก จิตเอง ถ้าเราเข้าสมาธิที่ลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งจิตว่างมากมามอง ออกจากสมาธิมาแล้วเนี่ยเรามามองวัตถุก่อสร้างอะไรเนี่ยมันเป็นลางๆเท่านั้นเองอ่ะ มันเหมือนไม่มีมันไม่อยู่ใจเราไม่ติดยึดเลยมันจะว่างไปหมดนี่เรื่องสมาธิ แต่ถ้าเป็นปัญญาด้วยก็จะเห็น เป็นความว่างจริงๆจิตก็ เข้าสู่ในเรื่องของโลกุตระ เรียกว่าเห็นพระนิพพานแล้ว สูงขึ้นไปละ เห็นพระนิพพานจะพัฒนาไปจะว่าจิตบริสุทธิ์หลุดพ้นไปได้ นี่เป็นหนทางเดียว ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนหนทางไว้ ถ้าในอริยสัจสี่ก็มี มรรคอยู่ละมรรคมีองค์แปดแล้วในมรรคมีองค์แปดก็ขยายออกมาให้อยู่ในโพธิปัจจยธรรม37ประการเนี่ย นั่นเอง นี่ปัญญาขยายให้ฟังแต่การปฏิบัตินั้นเราไม่ต้องไปรู้อะไรมากก็ได้ อย่างเรานั่งอยู่นี่ทำสติสมาธิให้ดีสำรวมกายวาจา ละบาปบำเพ็ญบุญ ให้มาก ทำกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ยแหละทั้งทานศีลภาวนาเป็นกุศลนะ อยู่ในหัวใจหลักของพุทธศาสนา จิตจะขาวรอบได้ต้องเดินวิปัสสนา จิตจะขาวได้ โดยสมาธิ กิเลสห่างไกลออกไปก่อน แต่สมาธิหมดมา กิเลสเกิดขึ้นมาใหม่ ถ้านั่นเปรียบเทียบเหมือนกับเอาก้อนหินไปทับหญ้าเอาไว้ รากหญ้ามันยังอยู่นั่นแหละ เอาก้อนหินขึ้นมาเมื่อไหร่ หญ้ามันก็จะเจริญเติบโตอีก อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเรา ฝึกหัดปฏิบัติ ตั้งใจ ก็ต้องสำเร็จแน่นอน ไม่เกิน ความสามารถของเรา นะในใต้พื้นดินนี้มีน้ำพระบูชาพวกเจาะลงไปยังไงก็ต้องเจอน้ำนะ ลึกตื้น แตกต่างกันไป ถ้าเราทำความเพียรและตั้งใจ เราจะเห็นทำได้ ไม่ยากเพราะเรานั่งอยู่นี่ก็มีรูปธรรมนามธรรมอยู่แล้วนะ มีรูปธรรมนามธรรมทุกคนมานั่งอยู่อย่างนี้ เอาจิตที่สงบได้ละพิจารณากาย เป็นร่างกาย บางทีเราจะดูจิตให้สำเร็จไปเลยได้ไหม ได้เหมือนกันถ้าสมาธิชั้นสูง ไม่ยาก ถ้าสมาธิเรายังไม่เต็มอย่างนั้นต้องมาดูกายก่อน อย่าไปหลง ฉันมีสมาธิ ขึ้นมาแล้วปีกกล้าขาแข็งละ ครูบาอาจารย์ก็สอนให้พิจารณากายไม่ชักจะดื้อแล้วเนี่ยนะ จะพิจารณาจิตให้บรรลุแล้ว คือเห็นว่าพิจารณากายมันเป็นของหยาบไปนี่ไปติดตำรา ว่าคนที่มี ราคะมีความยินดีอย่างหยาบต้องพิจารณากาย เราไม่อยากจะเป็นผู้ที่มีจิตใจหยาบ เราจะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ละเอียดอยากจะพิจารณาจิตพิจารณาธรรม นี่ต้องเข้าใจก่อนว่านี่มันเกินกำลังไปนะ การพิจารณาธรรมบุคคลที่มีปัญญาอย่างละเอียด เห็นว่าสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ยังเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นชัด พระสาวกที่มีปัญญามากๆพิจารณาเห็นชัด เดินดูในจิต นะท่านพระสุภัททภาราชเจ้าดูที่จิต เห็นจิตผ่องใสเห็นจิตเศร้าหมองก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่สมาธิท่านเต็มละ ขั้นอภิญญานุละ ที่สมาธิเราอาจจะแค่อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธินี่ต้องกลับมาพิจารณาร่างกาย สิ่งที่เราหลงอยู่ยึดอยู่นี้ เป็นก้อนเนี่ย เป็นอัตตา การพิจารณาเห็นเป็นอนัตตา ชัดแจ้ง เห็นธรรม เมื่อเราแยกธาตุขันธ์ออกมาแล้วเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแยกลงไปอีก เมื่อเรามีสมาธิเนี่ยเราจะทำได้นั่นมันจะแยกไปได้ก็เราเห็นเป็นอนัตตา อัตตาคือการรวมกลุ่มกันของก้อนธาตุ ถ้าแยกออกไปแล้วก็จะไม่มี ศาลาหลังนี้ถ้าเราแยกธาตุแยกกันไปแล้วก็ไม่มีศาลาหรอก มีอิฐหินดินทรายน้ำมีไม้ นะมีเหล็ก วัตถุในโลกแยกออกไปเป็นแร่ธาตุแร่ธาตุก็ว่าง ไม่มี นี่เรียกว่าการพิจารณา เกิดปัญญา ก็ขอให้เราได้ตั้งใจ ทำสติสมาธิให้ดีให้มากที่สุด ในระยะเวลา9วัน มันจะเกิดปัญญารู้แจ้งมันก็ได้นะ ในสมัย อาตมาเป็นฆราวาสเป็นพวกเรานี่แหละฟังเทศน์ฟังธรรม วันหนึ่งก็ ใจก็นิ่งๆอยู่แล้ว เทศธรรมะของหลวงปู่ชาเรื่อง สมมติกับวิมุตติ วัตถุในโลกเป็นสมมติไม่มีที่แท้จริง ไม่มีขนาดไม่มีสีสันไม่มีอะไรนะ เป็นความว่างจิตเราสัมผัสเข้าไปในความว่างโอ้อัศจรรย์นะ ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน มันหลงสมมติมานานหลงว่ามีจริงๆมันได้เห็นว่าไม่มีเป็นความว่าง จึงเห็นว่าโลกนี้มันก็ไร้สาระสละ สิ่งที่เราแสวงหาในโลกนี้มันเป็นของไร้สาระ ได้มาแล้วก็คงใช้ ไม่นานก็หมดไปสังขารนี้ก็ต้องตาย เอาอะไรไปไม่ได้เลย สิ่งที่จะได้ก็คือต้อง ปฏิบัติธรรมะ แสวงหาธรรมอริยทรัพย์นั่นเอง นี่บอกเราตั้งใจแต่ไม่แน่ว่าเราจะได้รู้เห็น ใน9วันนี้ก็ได้นะให้ตั้งใจเจริญในธรรมเจริญพร